Better World Green นะคะ หรือ BWG เนี่ย เราทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะอุตสาหกรรมแบบครบวงจร โดยที่เรามองว่าการบริการแบบ one stop service เนี่ยเป็นจุดเด่นของเรา นะคะ การบริการก็จะครอบคลุมตั้งแต่การให้คำปรึกษากับโรงงานลูกค้า ไปจนถึงการขออนุญาตการขนส่ง แล้วก็การจัดการขยะจริงๆ ด้วยวิธีต่างๆ อย่างเช่น การฝังกลบ การนำกลับมาใช้ใหม่ การผลิต SRF ไปจนถึงการบำบัดน้ำเสีย การเผาทำลาย แล้วก็ ล่าสุดบริษัทในเครือของเราก็จะเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรมหรือ ETC ค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ย BWG ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม แต่ว่าเราเริ่มจากว่า ธุรกิจหลักของเราคือหลุมฝังกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ หลังจากการ operate มา ยี่สิบ กว่าปีอะค่ะ หลุมฝังกลบเมื่อถูกใส่ขยะเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มมีการเต็มขึ้น มุมมองของเราก็คือพยายามที่จะหมุนเวียน หลุมฝังกลบให้ได้มากที่สุด โดยการลดขยะที่จะใส่เข้าไป และถ้าเป็นไปได้ก็คือ พยายามที่จะเอาขยะออกมาด้วย โดยที่ขยะทั้งสองส่วนนี้เนี่ยเมื่อนำออกมาแล้วเนี่ยจะต้องถูกต้องตามหลักวิชาการ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ และถ้าจะให้ดีที่สุดคือต้องเกิดมูลค่าเพิ่มด้วย ดังนั้นก็เลยเกิดโครงการ SRF ขึ้นมานะคะ พอเกิดโครงการ SRF ขึ้นมาผลิต SRF ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีความจำเป็นว่าจะต้องหา demand ให้กับ SRF ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของโครงการโรงไฟฟ้าของ ETC ขยะของไทยเนี่ยค่ะ เราแบ่งหลักๆเป็นสองประเภท ประเภทแรกเลยก็คือขยะชุมชน มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านตันต่อปีนะคะ ก็จะดูแลโดยเทศบาลแล้วก็อบจ.อีกส่วนหนึ่งก็คือขยะอุตสาหกรรม นะคะ ซึ่งดูแลโดยกรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม ปริมาณต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านตันนะคะ ซึ่งทุกๆ หนึ่ง ล้านตันเนี่ยจะสามารถ turn เป็น ไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง ล้านตันเนี่ยปริมาณสูงสุดที่น่าจะผลิตไฟได้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย เมกะวัตต์ค่ะ เราจะมีการวิเคราะห์ขยะแต่ละชนิด ว่ามีองค์ประกอบทางเคมียังไง มีค่า พี เอช เท่าไหร่ มีค่าความร้อนเท่าไหร่ มีสารประกอบโลหะหนักหรือไม่ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์ว่าเราจะต้องจัดการกับขยะชนิดนั้นๆด้วยวิธีไหน ผลก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลของขยะทุกประเภท แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอามาทำเป็น สูตรผสมจากการทำ อาร์ แอนด์ ดี ของเราเองได้ เพื่อที่จะให้ขยะ SRF ทุกก้อนที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมา มีค่าความร้อนที่เท่ากัน แล้วก็ไม่มีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นอันตราย หลังจากการเผาไหม้ไม่สร้างมลพิษให้กับชุมชน แล้วก็ ลดความเสี่ยงในการซ่อมบำรุงต่อเตาเผาของโรงไฟฟ้าเองอีกด้วยค่ะ ในส่วนของทั้ง BWG แล้วก็ ETC เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากับชุมชนเท่าไหร่ เนื่องจากเราเปลี่ยนขยะอุตสาหกรรมให้เป็นผลิตภัณฑ์ SRF ซึ่งจะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่น ไม่ค่อยมีมลพิษอะไร แล้วก็ โรงงาน ETC ทุกแห่งจะติด ซี อี เอ็ม นะคะ เป็นระบบวัดมลพิษทางอากาศแบบ เรียลไทม์ แล้วก็ออนไลน์ไปที่การนิคมอุตสาหกรรม และติดไว้ที่หน้าโรงงาน ให้ ชุมชนสามารถเข้ามาดูได้ตลอดเวลา หลังจากที่มีโครงการใหม่ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ โรง SRF ของ BWG เนี่ยเดินได้เต็มกำลังการผลิตนะคะ ซึ่งก็จะได้อัตราค่าไฟในเรทที่ค่อนข้างคงที่เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่ว่าจะต้องใช้เชื้อเพลิงขยะเท่านั้นนะคะ ก็ ETC เนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอ ไปว่าจะขอทำสัญญา พี พี เอ ตัวนี้เนี่ยอีกทั้งหมด สิบ โครงการ ซึ่ง ส่งผลดีต่อ BWG ด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้า ETC สามารถผ่านการคัดเลือก หนึ่ง โรงงานเนี่ย อี พี เอส ของ BWG จะเติบโตขึ้น สอง เท่า แต่เมื่อเขายื่นไป สิบ โครงการ ถ้าได้ทั้งหมดเนี่ย อี พี เอส ของ BWG จะเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบจุดแปด เท่า ในระยะเวลาเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นเอง อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าที่มาของการเติบโตนี้เนื่องมาจากว่า BWG อะค่ะ จะได้รายได้เพิ่มเติมจากการขาย SRF แล้วก็ได้รับส่วนแบ่งรายได้จาก ETC เนื่องจากว่ามีการถือหุ้นอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถือหุ้นผ่าน เอ เค พี ซึ่งเป็นบริษัทลูกเนี่ย อีก เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ETC มีจุดเด่นหลักๆในการอยู่ในเครือของ BWG อยู่ก็คือได้รับความมั่นคงในด้านเชื้อเพลิง SRF จาก BWG ทั้งในแง่ปริมาณแล้วก็คุณภาพ แล้วก็ได้รับประสบการณ์จาก เอ เค พี ที่เป็นเตาเผาขยะอุตสาหกรรมในเรื่องการป้องกันการเกิดมลพิษ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ค่ะ ETC ก็เลยมีความมั่นใจเพียงพอที่จะเข้าร่วมในการยื่นข้อเสนอโครงการ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ในครั้งนี้ค่ะ โดยที่นโยบายของ ETC เนี่ยเราจะ เข้าเมื่อ ได้ ไอ อาร์ อาร์ มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ Project ไอ อาร์ อาร์ มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองสาม ปีที่ผ่านมา BWG ขาดทุนจาก ค่าเสื่อมราคา เพราะว่าไม่สามารถเดินได้เต็มกำลังการผลิตในเรื่องของโรง SRF เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทางภาครัฐได้เปิดโควต้ามา ห้าสิบ เมกะวัตต์ แต่ว่ามีผู้ผ่านการคัดเลือกแค่ สามสิบ เมกะวัตต์เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใน สามสิบ เมกะวัตต์นี้เนี่ยก็ยังมีอีกบางโรงงานที่ยังไม่ได้ ซี โอ ดี เลยในปัจจุบัน ทำให้ BWG ซึ่ง เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะพยายาม ให้ได้ส่วนแบ่งทางการตลาดในการขาย SRF ให้ได้มากที่สุดนะคะ เราก็เตรียมตัวไว้สำหรับ ห้าสิบ เมกะวัตต์ ตอนนี้เนี่ยก็เลยเป็น ที่มาว่าเออทำไมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการขาดทุนทางด้านค่าเสื่อมราคาไป แต่ว่าหลังจากที่มีโครงการใหม่ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ โรง SRF ของ BWG เนี่ยเดินได้เต็มกำลังการผลิตนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตในอีกหลายโรงงานด้วย เพื่อที่จะรองรับโรงไฟฟ้าที่ ETC เนี่ยจะได้ พี พี เอ มา แล้วก็ ในตัวของ BWG เองนะคะ ก็จะมีการออก Warrant นะคะ ในอัตราส่วนหุ้นเดิม หก หุ้นต่อ Warrant หนึ่ง หุ้นนะคะ ราคา Exercise อยู่ที่ หนึ่ง บาท ระยะเวลา หก เดือนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย BWG เองก็ต้องการที่จะเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างโรงงาน SRF จากการที่ ETC เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ใหม่นี้ค่ะ การสร้างโรงงาน SRF เพิ่มเติมที่เราเตรียมความพร้อมเนี่ย เราเตรียมไว้เพิ่มอีก สาม พื้นที่ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้าในแต่ละนิคมที่เราได้ยื่นข้อเสนอไปนะคะ ผลที่ตามมาข้อแรกเลยก็คือ มันทำให้ค่าขนส่ง ซึ่งเดิมทีลูกค้าเป็นผู้จ่าย ให้กับ BWG ลดลง เราก็จะได้ฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ขยะอุตสาหกรรมที่ปัจจุบันนี้อยู่นอกระบบ กลับเข้ามาสู่ระบบด้วยกลไกการตลาดมากขึ้น ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ BWG จะได้สัดส่วน Market Share เพิ่มอีกเยอะขึ้นนะคะ ตัว ETC ก็จะมีการ ออกหุ้นกู้นะคะ โดยที่วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อจัดเตรียมไว้เป็นทุนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ ETC ประมูลได้ค่ะ โครงการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมอะค่ะมีต้นทุนค่อนข้างสูง แต่ว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หลักๆอยู่ที่การจัดการปัญหาขยะ ในส่วนของการได้ไฟฟ้าเนี่ยต้องมองว่าเป็นส่วนเสริม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าแบบ SRF ก็ค่อนข้างจะมีจุดเด่นมากกว่าพลังงานทดแทนชนิดอื่นๆ BWG เองเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีนะคะ เนื่องจากว่าเรามองว่าตัว BWG เองเนี่ยสามารถเติบโตต่อยอดได้จากธุรกิจหลักเดิมก็คือการจัดการขยะ ไปสู่แนวทางอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าหรือการก่อสร้างการฟื้นฟูพื้นที่